สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้ก็จะมาแนะนำเว็บแต่งรูปออนไลน์นะครับ เป็นเว็บยอดฮิตนะครับ Camera360 PC ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ เริ่มต้นเราก็เข้ามาที่เว็บไซต์ตรงนี้นะครับ web.camera360.com นะครับ หลังจากนั้นเราก็กดตรงอัปโหลดตรงนี้ครับ เลือกรูปที่เราต้องการนะครับ มันก็จะเด้งมาหน้านี้ครับ เดี๋ยวผมจะทำแต่งรูปให้เป็นรูปขาวนะครับ ผมก็กดตรงเอฟเฟกต์ตรงนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้มันจะมีให้เลือกหลายแบบนะครับ เพื่อนๆชอบแบบไหนก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำแบบเป็นผิวขาวนะครับ ผมก็กดตรงนี้ครับ แล้วก็กดตรงนี้แล้วกด Apply ตรงนี้ครับ นะครับ ก็จะเห็นว่าผิวขาวขึ้นนะครับ หลังจากนั้นก็ง่ายๆครับ กด Save เลยครับ อันนี้ครับจะมีฟังก์ชันให้ดูด้วยนะครับ before นะครับ and after แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ผมก็เซฟไว้ลงคอมเลยครับ แค่นี้ก็เสร็จการแต่งรูปโดยใช้เว็บ Camera360 นะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ